คนใจบอด ลูกรัก ลูกคงเคยได้ยินคำพูดว่ามองกันแต่ในแง่ดีมาบ้าง คำพูดนี้บอกให้เราหัดมองแง่ดีของคนที่เรารู้จัก คนที่เราคบหา หรือคนที่อยู่ด้วยกันกับเรา เพราะคนเราทุกคนล้วนมีข้อบกพร่องในตัวด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครที่จะบริสุทธิ์ผุดผ่องไปเสียทั้งหมดจนหาที่ติไม่ได้ เมื่อรักจะคบกันรักกัน จะอยู่ด้วยกันก็ควรมองหาแต่จุดดีของกัน ส่วนจุดด้อย หากมีไม่มากจนรับไม่ได้ ก็มองข้ามไปเสีย ยกจุดดีที่มีมากกว่ามาเป็นจุดเด่น ก็จะทำให้กลบจุดด้อยของเขา หรือทำให้เจือจางลงไปได้ อันที่จริงคนเราทุกคนล้วนมีจุดดีด้วยกันทั้งนั้น ถ้ามองด้วยใจเป็นธรรม คนที่มีใจเป็นธรรมย่อมจะมองเห็นความดีของคนอื่นได้ง่าย ส่วนคนที่มีใจไม่เป็นธรรมหรือขาดความยุติธรรม แม้คนอื่นจะมีความดีโดดเด่นอย่างไร ก็มักมองข้าม หรือทำมองไม่เห็นเสีย คนตาดีเมื่อมองไม่เห็นความดีของใคร เขาเรียกว่าคนใจบอด คนใจบอดจะมองไม่เห็นความดีของใคร ยึดถือแต่อคติเป็นที่ตั้ง เราจะหาความยุติธรรมจากคนใจบอดได้ยาก แม้ตัวเขาเองบางทีก็ไม่รู้ตัวเสียด้วยซ้ำไป ว่าตัวเองเป็นคนใจบอด คนตาบอดยังน่าคบหากว่าคนใจบอด ทำดีกับคนใจบอดก็ต้องทำใจไว้ล่วงหน้า ว่าเขาจะมองเห็นความดีของเรา ที่บอกลูกเช่นนี้ ก็เพื่อให้ลูกรู้ว่าคนเรานั้นรู้หน้าไม่รู้ใจ ต้องศึกษาคนให้ถึงใจเขา เราจะได้ระมัดระวังตัวและทำใจได้ถูก ในขณะเดียวกัน ลูกก็อย่าทำตัวเป็นคนใจบอดเสียเองเท่านั้นแหละ